ผมจะเอารถเกี่ยวไทยเสงนะครับไปทดสอบเกี่ยวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอุ้ยนกอะไรวะ โอ้โห เงานกบ้าเลยใหญ่ชิบหายดูดิ นะผมไปทดสอบเกี่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงรอบนี้ผมจะใช้เป็นปากเกี่ยวของเขาเองแล้วกันนะครับไปดูกันได้เลยครับพ่อม ไปกันเลยครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวถอยรถมาตรงนี้เลยก็ได้พี่ ถอยรถมาขึ้นตรงนี้ก็ได้ เอาละครับผม เอา เราไปดับเครื่องทำไมอ่ะ โอ้ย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 ให้มันโอ้ยโอ้ยอยู่เนี่ย <laughs> ปิดดีกว่าวะ โอเคเดี๋ยวเราจะถอยรถมาตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาละครับผมมาดูกันนะว่าเขาจะได้หรือเปล่าคือ ผมลองใช้ปากเกี่ยวของเขานะอันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบเกี่ยวเลยนะผมเพิ่งเอามาติดแล้วก็เดี๋ยวจะไปทดสอบในวิดีโอนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ปากเกี่ยวเป็นปากเกี่ยวของเขาเลยเนี่ยมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า นี่ขึ้นมานะครับเน่ขึ้นบ่อแล้วขึ้นบ่อแล้วนี่หัวแต่งเลยนะคุณผู้ชม <laughs> สุดยอดอ่ะ หัวจริงๆเขาเป็นแบบนี้ปะนี่ผมไม่รู้นะครับ นี่ดูระบบไฟเดี๋ยวโอ้โหสวยงามนะสวยงาม สว่างมากเลยดูดิ ว้า ไปครับไปไปไป เป็นอันนี้ฤดูกาลนาปีหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงนาปังแล้วนะครับ นาปังนาปัง เขาบอกว่านาปังมันจะไม่เหมือนนาปีใช่ปะ เอาละครับผมถ้าแบบว่าภาคแบบว่า เขาเรียกว่าจังหวัดไหนที่แบบว่าเขาทำนาปังก็ดีหน่อยนะครับรถเกี่ยวจะมีงานทั้งปีนะครับ ถ้าแบบว่าภาคไหนที่แบบว่าปีหนึ่งเขาทำนาครั้งนึงนี่โอ้โหคือแบบ สุดยอดอะนะครับผมก็ ปีหนึ่งก็ได้เกี่ยวแค่นิดเดียวเองเนาะคุณผู้ชมเนาะ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้โอ้โห เดี๋ยวพาไปทดสอบกันโอ้โหดูไอ้พัดลมหมุนดิ พัดลมนี่เจาะจริงเลยนะครับ ไทยเสงครับไทยใสเอ้ยไทยเสงครับผม ไทยเสงครับไทยแสง รถเกี่ยวนี่ทำยากมากนะครับดูดิระบบอะไรเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย ถอยครับถอยครับถอยเลยครับถอยเลย มันอันนี้อยู่เปล่าถอยเลยถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลยโอ้ยอย่าล่วงครับพี่อย่าล่วงครับ ไปทดสอบครับไปทดสอบนะครับผม โอเคหรือว่าจะดูหัวลากเดิมอ่ะเอาวันนี้ไปไม่ไกลไงคุณผู้ชมวันนี้ย้ายไม่ไกล ย้ายไม่ไกลย้ายไม่ไกลเอาไม่ต้องเอาหัวลากก็ได้ นะครับผม วันนี้ย้ายไม่ค่อยไกลย้ายใกล้ๆนะครับผม ย้ายใกล้ๆชิวๆสบายสบาย ติดอะไรอ่ะพระเจ้าเออพัวเอ้ย ติดอะไรอ่ะเดี๋ยว เอา ติดอะไรวะเมื่อกี้โอ้โหไปกันต่อครับไปกันต่อ ติงจะลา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  ตะดิงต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 ิงดิไปครับไป โอ้ต้นไม้ต้นไม้เว้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เยอะ ตะดิงติงติงติงเด็ดจุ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 ด จุดเออจุด เพลงบ้าอะไรมันจุดไอ้จุด มันคือคันเดียวกันกับในฟาร์ม22แล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะคุณผู้ชมนะ คันเดียวกันเลย ตืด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 ไปครับไป ไปเลยครับไปเลย เฮ้ยทำไมรถเป็นยังไงอ่ะ ทำไมรถเป็นอย่างเงี้ย อ๋อมาเร็วมากมาเร็วมากอันนี้ไม่ใช่ต้นไม้นะคุณผู้ชม มันก็คือต้นไม้แหละแต่ว่ามันไม่ได้เกิดตรงนั้นผมแค่เอาผมตัดแล้วผมดันไปไว้กลางนานะผม โอ้วายโอ้วายเฮ้ยเจอเอ้ยค้าง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเย้ยกับโจรกันมองไม่เห็นสวัสดีครับพี่กันชนยื่นสวัสดีครับ เฮ้ย เมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนผมก็เล่นหัวลากกันชนยื่นนะแต่เดี๋ยวนี้มาเล่น โอ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงมาเกาะอะไรผมเนี่ย โอ้เมื่อก่อนก็เล่นหัวลากกันชนยื่นนะแต่เดี๋ยวนี้ไปเล่นหัวลากเดิมๆแล้วครับผม หัวลากกันชนยื่นแล้วกันนะกันชนยื่นแล้วกันนะเอ้ยกันชนยื่นแล้วกันนะผม เตอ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 เฮ้ยจดจด เราไปทดสอบครับผมเอาไปทดสอบเอารถไปทดสอบเฉยๆนะครับ เอารถไปทดสอบครับรถไปทดสอบ ถนนเส้นนี้ผมทำเองนะครับ เอาดินถมเองเลย ดินถมเองแล้วก็ รถเกรดเดอร์เกรดอ่ะโอ้โหจนเรียบอ่ะคุณผู้ชม เออจดเออจด เออจดเออจด เฮ้บเจ็บ จดเออจด มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหเร็วจัดเลยอ่ะตามจริงเขาไม่วิ่งเร็วขนาดนี้นะ มาแล้วมาแล้วแปลงนี้เลยครับแปลงนี้เลย พอไปครับไป โอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะโอ้โหพระเจ้าเอ้ยบีบแต่ไล่เขาอีก โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้พวกAIหัวขวดมันมึนจริงๆนะคุณผู้ชมเอาแล้วผมวิ่งไม่ไปซะด้วยเอาเฮ้ยไปดิรถเนี่ย เอไอหัวใครนะเอไอหัวขวดเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้โหเบี้ยว มันมีครั้งไหนไหมที่รถจะไม่เบี้ยวเนี่ยเวลามาหน้างานเนี่ย โอ้ดูไฟส่องสว่างสวยงามตามท้องเรื่องเลยคุณผู้ชมเอ้ย โอ้มาทดสอบครับมาทดสอบครับเป็นนาปังแล้วกันนะครับเลยครับ โอ้สินค้ารับประกัน1 ปีนะ <laughs> ใช่หรือวะ รถเกี่ยวรับประกัน1 ปีมันใช่หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยมาทดสอบทดสอบทดสอบหน่อยทดสอบหน่อย ทดสอบสักหน่อยทดสอบสักหน่อยดิจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย มา ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่าวะเอารถมาทดสอบครั้งที่2แล้วนะครับ นะเดี๋ยวมาดูดิ ปึ๊บ ผมเอ้ยทำไมอ่ะ ไม่ใช่ฤดูกาลเหรอ เอานี่ไงก็เกี่ยวได้นี่ไง อ๋อมันต้องใช้ปากของเขาเองเหรอนี่ไงเกี่ยวได้แล้วนี่ไง อ๋อมันต้องใช้ปากของเขาเองเว้ยคุณผู้ชม มันต้องใช้ปากของเขาเองนะครับ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ นี่ไงมันต้องใช้ปากของเขาเองนี่ไง มันถึงจะเกี่ยวได้นะครับ โอเคเกี่ยวได้แล้วลูกพี่เกี่ยวได้แล้วโอเคครับโอเคครับ โอ้แปลงใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ไปเร็วจังอะ พระเจ้า โอเคจวดเลยพี่จวดเลยนาปังครับนาปังไม่ใช่นาเราครับ <laughs> ไม่ใช่นาเราสักหน่อยนึงนะครับผม นี่ โอ้ดูโดยรวมครับคุณผู้ชมครับ จากบอกกันละแล้วกันนะครับ ใครอยากซื้อก็ ทักผมมาก็ได้นะครับนี่ หรือจะทักเขาไปเลยก็ได้นะครับ นี่ครับไปเลยโอ้โห แล้วผมเอาช้าๆหน่อยดิ โดยปกติเขาจะวิ่งประมาณเท่านี้แหละเนาะ ไอตัวนี้มันมาทำไมวะเนี่ยมีทั้งตู้แอร์และตู้ไม่แอร์แล้วกันนะครับ นาปังครับพี่นาปังไม่มีอะไรครับพี่ นาปังครับนาปังเฉยๆมาทดสอบนะครับ เอารถมาทดสอบด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ มาเกี่ยวนาปังด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมใช้รถผมใช้ เขาเรียกว่าอะไร ผมใช้ปากของคันอื่นเกี่ยวไม่ได้อะคุณผู้ชม งงมากเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอด มาเลยครับ มันน่ามีหนูมากเลยเนาะคุณผู้ชม แหมมันน่ามีหนูจังเลยแหละไทยเส็งครับโอ้โห ไทยเส็งยนต์นะครับผม เกษตรกร เลดทั้งคัน นะครับผมหลอดไฟ LED สายพาน6เส้น เครื่องยนต์อะไรอ่ะนะครับผม ใบแท็ก80 เซนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวฤดูกาลหน้าค่อยลงนะ ฤดูกาลนี้เอามาทดสอบเฉยๆแล้วกันนะครับ ฤดูกาลหน้าว่ากันอีกทีแล้วกันนะผม ไทยเส็งยนต์แล้วกันนะครับ ดู สังเกตที่ห้องเก๋งแล้วนะครับโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องอ่ะ สังเกตได้ที่ห้องเก๋งแล้วกันนะครับ ปากกว้าง3 เมตร หนวดยาวแข็งแรงนะครับผม แล้วก็อะไรกันจอทัชสกรีนนะห้องเก๋งแอร์เย็นฉ่ำแล้วกันนะครับ มีเครื่องเสียงครับเครื่องเสียงดังตุ้มตับนะครับผม เครื่องเสียงดีเครื่องเสียงเด่นไทยเส็งยนต์ นะครับผมมดจอมพลังโอ้โห มดจอมพลังเยอะขาง มีมดจอมพลังด้วยว่ะคุณผู้ชมโอ้โหดูหลอดไฟ โชว์ไฟสักหน่อยไหมคุณผู้ชม นะครับมดจอมพลังแล้วกันนะครับเด้โอ้โห โอ้โหเทอร์โบจัดจ้านนะครับคุณผู้ชมครับได้ครับโอ้ ไทยเส็งยนต์ครับเกี่ยวข้าวในป่าแล้วกันนะครับ ม้วนเอาทั้งหญ้าเอาทั้งข้าวอ่ะเอาทุกอย่างนะครับผม โอ้โหดูเสียงไอ้นี่เขาดิ โอ้ แต่มันเลี้ยวแปลกๆนะ ผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวแปลกๆโอ้ เลดทั้งคันแล้วสวยงามครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยผมเอามาทดสอบเกี่ยวเฉยๆนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร มันสวยดีจริงๆว่ะนะมันน่ารักมากเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ เราจะลองซูมดูสักหน่อยดิ300เลยเหรอ โอ้โหดูมันสวยมากเลยอ่ะระบบไฟระบบอะไรเต็มไปหมดนะครับ สังเกตที่ห้องเก๋งนะครับสวยงามนะครับคุณผู้ชม ถ้าเปิดไฟครบโอ้โหนี่คือเปิดไฟครบแล้วนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูกลางคืนด้วยเนาะ ว่าระบบไฟของเขาจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ ทดสอบเกี่ยวครับทดสอบเกี่ยวลงหน้างานจริงนะครับผมไม่มีคันนานะครับสำหรับแมปนี้ เดี๋ยวช่วงท้ายวิดีโอจะพาโอ้ยไม้ โอเคเดี๋ยวค่อยแทงเดี๋ยวค่อยแทง มี เขาเรียกว่าน่าจะเป็นก้อนหญ้านะครับใช้ผ้าห่อเหมือนที่ผมเคยพาคุณผู้ชมไปห่อนั่นแหละ นะครับผม แต่รถมันจะเลี้ยวแปลกๆนะครับคุณผู้ชม รถมันจะเลี้ยวแปลกๆรถมันจะเลี้ยวแปลกๆมันเลี้ยวตีวงอ่ะ จัดไปครับจัดไป ฤดูการเกี่ยวหมดแล้วนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับ หลอดไฟสว่างจัดจ้านเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหสวยจัดสวยจัด โอ้ดูมันเกี่ยวเลย ลงฟ้า22จะเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้โห จุกจัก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 เลย คุณผู้ชมจุกจักจุกจักเลยเนี่ยแม่สุดยอดจังเลย โอ้โห เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วนี่คือภาพบรรยากาศตอนกลางวันแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกสักพักจะพาดูตอนกลางคืนแล้วกันนะผม เดี๋ยวช่วงหน้าดูตอนกลางคืนแล้วกันนะครับผมนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โหดูระบบไฟดิ แอร์เย็นฉ่ำอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับแอร์เย็นอยู่แล้ว จอทัชสกรีน ม้วนเอาม้วนเอา โอ้เดี๋ยวพาดูกลางคืนพาดูกลางคืนมา ปึ๊บ มันไม่ได้หมุนนะมันเหมือนตีวงอ่ะ <laughs> มันก็เลยแบบว่าจะแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวพาดูกลางคืนแล้วกันนะครับปั๊บ5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ดูระบบไฟดิโอ้นี่2 ทุ่มนะครับเนี่ยยังมืดไม่สนิท3 ทุ่มนี่มืดสนิทแล้วนะครับ โอ้โห โอ้นี่คือความมืดนะครับนี่คือไฟส่องสว่างจากรถนะครับ โอ้โหมีไฟหลังด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่คือการเกี่ยวกลางคืนแล้วกันนะครับสามารถโผล่มาดูข้างนอกก็ได้นะครับนี่คือ GoPro นะครับ GoPro ติด นี่ครับผม GoPro ติด GoPro ติด นี่เลยนี่เลย โอ้ ไม่ว่าจะดึกดื่นขนาดไหนแอร์ก็ยังเย็นฉ่ำเหมือนเดิมครับผม โอ้นี่คือปิดไฟนะครับ นี่คือบรรยากาศเปิดไฟแล้วกันนะครับ โอ้โหดูดิ โอ้สวยงามครับสวยงาม นี่ ไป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  โอ้ดูพัดลมดิดูพัดลมเขาหมุนดิคุณผู้ชมดูพัดลมหมุนดิ โอ้โหเดี๋ยวถอยเข้าไปในห้องเก๋งก่อน นี่คืออยู่ภายในห้องเก๋งแล้วกันนะครับ สุดจัดสุดจัด ถอยครับถอย18 นาทีไปเลยคุณผู้ชม เอาไปไปไปเรียบร้อยแล้วเอาอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ทดสอบเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายกลับแล้วกันนะครับ ย้ายกลับย้ายกลับ เดี๋ยวกางอุ้มไปก่อนนะกางอุ้มไปก่อนดูข้าวสิเต็มไปหมดแล้วนะ ไทยเสงครับไทยเสง โอ้โหดูมีไฟด้วยคุณผู้ชมว้าเป็นไง โอ้เดี๋ยวมาเปิดบีบแต่ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาด่าอีกลูกพี่ ถอยถอยถอยก็เลยถอยก็เลยก็เลยก็เลย โอ้โหดูหลอดไฟดิ หลอดไฟ LED นะครับหลอดไฟรถก็ LED ครับส่วนหลอดอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นหลอดไส้นะครับ โอ้โหดู โอ้โหดูการส่องสว่างของเขาดิคุณผู้ชม สวยงามอ่ะ โอ้โหโอเคผมสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้โหดูหลอดไฟดิ มีหมอกมีแมงแล้วเหรอเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ มันก็ส่องสว่างได้นะครับ แล้วถ้าเราขยับเวลาแล้วมันจะเปลี่ยนด้วยปะเอ้ยหลอดไฟมันเปลี่ยนด้วยเหรอมันไม่เปลี่ยนดิปะโถ สวยงามครับสวยงาม ดูดิ โอ้ไฟเราก็สว่างนะไฟรถเราเนี่ย โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด ไฟรถเทรลเลอร์เราสว่างมากนะครับ ไฟหน้านะ เฮ้ยชนชน เฮ้ยครับไปครับไปโอเคผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับโอ้ย ชนอะไรอ่ะพระเจ้าเอ้ย